อ่าผู้ชมพร้อมแล้วคาดว่านักแสดงของเราก็พร้อมแล้วนะคะ การแสดงชุดนี้ลูก บอกก่อนนะ ถ้าสู่ข่าว work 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 อีนะ ไม่อิน ต้องเศร้าๆ มันเศร้าลูก มันเป็นเรื่องเศร้า มันเป็นโศกนาฏกรรมความรักนะคะ รักเกินจะหัดใจ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
วางแผลฉันเลยได้ไหม ฉันไม่คิดจะทำร้ายเธอ แค่ได้เจอก็รู้สึกรักรักเธอหมดใจ เห็นสายตาที่เธอมองฉัน ก็รู้ว่าเป็นเช่นไร เธอต้องฝืนหัวใจแค่ไหนตอนอยู่กับฉัน ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่รัก จากใจก็ทำไม่ไหว อยากแค่ไหนฉันหวังให้เธอรักกันได้สักวัน ใช้เวลาเนิ่นนานหลายปี ก็ไม่มีวี่แวววันนั้น มันก็กลายเป็นคิดหนีกัน ถ้าไม่ทันเตรียมใจ อกข้าสถานหัวใจแหลกลานเมื่อเธอจะหนี โอ้สุดชีวิตอภัยมณีพี่สู่ดวงใจ แม้ร่างกายของข้าบอบบาง แต่ใจข้างรักไม่เสื่อมคลาย ต้องอดตายไม่คิดทำร้ายกายที่บอบช้ำ กลับมาเถอะนะแก้วตาของข้าโอ้ดวงมณี ผีเสื้ออยากสีโลกีทั้งกายใจไม่คืนค่า ร้องไห้วิงวอนน้ำตาเป็นสาย ไม่อาจเปลี่ยนใจได้เพียงรักกันอกสังหารให้ตายก็ยังรักเกินจากใจ ตราบลมหายใจสุดท้ายก็ยังรักเธอ ไม่เสื่อมคลาย